ครับนะวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ ตู้มอนิเตอร์ขนาดนะครับขนาด สิบ นิ้วนะครับ เป็นรุ่น SM สิบ นะครับ Active นะครับผมตัวนี้ก็ เป็นงานลูกค้าสั่งเป็นรุ่น Active ทั้ง สอง ใบเลยนะครับผมนี่นะครับ ด้านหลังก็จะมีแอมป์ในตัวนะครับ ตัวนี้เหมาะกับงาน folk song นะครับ งานเล็กๆไม่หนักมากนะครับผมก็ แอมป์จะมีมีกำลังขับอยู่ที่ ร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้นะผมก็จะมีนี่นะครับ ตัวนี้จะมีบลูทูธในตัวนะครับ สามารถ เหมือนไปเปิดเพลง เล่นได้เลยนะครับ ผมก็ไม่ต้องไม่ต้องเสียบสายนะครับ input เข้านะครับ ก็สามารถเปิดบลูทูธได้นะครับ หรือจะเป็นมอนิเตอร์สามารถเสียบเข้ามาที่ input ตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมี ที่ปรับนะครับแหลมนะครับเบสแล้วก็ volume กลางแหลมเอ่อ volume gain นะครับ ความดังได้ความดังครับนี่นะครับ ครบๆครับตัวนี้นะครับผมแล้วก็ จะมีหูยกนะครับหูยกนะครับใบไม่ไม่ใหญ่มากนะครับนี่นะครับ แล้วก็มีรูเสียบเบ้านะครับหนึ่งตัวนะครับรู speakon ก็จะอยู่ด้านข้างครับ เป็นมอนิเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับผมก็สวยงามครับ ใช้งานสะดวกนะครับผมใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะครับผม นี่นะครับ ร้านอาหารนะครับ หรือวง folk song นะครับ ต้องการมอนิเตอร์เพิ่มก็สามารถนำตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะครับผมสวยๆสิ่งดีๆเลยครับผมนี่นะครับ เป็นขนาด สิบ นิ้ว หนึ่ง ดอกนะครับ แล้วก็แหลม หนึ่ง ดอกครับผม ก็สามารถสั่งได้ทั้ง Active แล้วก็แบบ Passive ธรรมดานะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นเอ่อ Active นะครับผมนี่ การใช้งานก็ไม่ยุ่งยากนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอรีวิวกันเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ